ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจได้
ในหลวงท่านยังทำอยู่
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
หลังจากที่มาเป็นแอร์ประมาณ 4 ปี พอมีโครงการนี้เข้ามาก็รู้สึกว่าเป็นโครงการที่ต้องการอาสาสมัคร เพื่อที่จะมาช่วยคนที่อยู่ที่จังหวัดสระแก้ว ถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสที่จะทำอะไรเพื่อคนอื่นเนี่ยก็เท่ากับว่าเราทำให้พระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยเหนื่อยน้อยลง ตั้งแต่เรายังเด็กพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา พระองค์เนี่ยได้อุทิศเพื่อประโยชน์สุขของคนไทยมาตลอดเวลา ซึ่งความจริงพระองค์ท่านไม่ต้องทำก็ได้ แต่ว่าพระองค์ก็ทรงต้องการที่จะทำเพื่อให้คนไทยเพื่อประชาชนของท่านมีความสุขค่ะ พอเราได้มีโอกาสที่ได้ทำอะไรซึ่งเป็นการทดแทน พระกรุณาของพระองค์ท่าน เพื่อให้พระองค์ท่านเนี่ยได้เหนื่อยน้อยลง ก็รู้สึกเต็มใจและก็ยินดีที่จะมาช่วยงานนี้ค่ะ